พ้อกันคือเก่าทุกคน ยามแมลง <laughs> นั่งตกใจแน่มันคือจะว่าคือว่าใบหน้าคนไปเป็นลักไม้ลักขั้วลักโคน มานั่งอยู่น้องน้ำทุกคนฮ้อนมานี่นะ มันเป็นฮ้อนมันมีบ่อนนั่ง <laughs> อัน <laughs> ที่มาเว่าเรื่องกันตั้งแต่ นักตั้งช่อง YouTube ขึ้นใหม่ทุกคน ก็บ่ว่าตั้งแต่ขึ้นใหม่แล้วเฮาได้พันนั่นเฮาได้พันซับเลยเนาะ เฮาก็ยังอันอันนั้นอยู่หั่นแหละ บาดนี้แหละ <coughs> เวลาเฮาไปการไปงาน เอาเว้าหัวดังๆเด้อคอนี่เด้อ ไปการไปงานแล้วไปพ้อ ไปพ้อพวกช่อง YouTube พะนะนี่เฮาจดไว้อยู่คือ คือจักเว้าแต่โดนเลยจดไว้ เผาเว้าเผาว่าย่านไปหายเขา อันหายเขาบ่ทันผมแล้วก็งองอผมกูดผมงอทุกคนเขาว่าคนผมกูดผมผมงอน่ะคนบ่มีบุญบ่เขาว่าคนผมตรงน่ะคนมีบุญเพิ่นว่า ตายหาบ่สนใจดอก เว้าเรื่องนี้ทุกคน ตั้งแต่เฮาตั้งเรื่องเงินเริ่มตั้ง ได้พันซับกูคนแล้วเนาะได้ได้พันกูคนว่าสิซะ เฮาก็ไปถ่ายนำการนำงานแล้วไป มื้อนั้น ก็ไปถ่ายบ่บ่อยเซินไปเฮือนลาว เว้าคิดว่าอืมไปเฮือนเซินเพื่อนลาวก็ไปพ้อพวก YouTube น่ะหลายกูหลายคนทุกคน หลายหม่องหลายบ่อนไปพ้อ เฮาก็ ลืมเขาแน่ ก็คนรู้จักกันนี่แหละ เฮาก็ตีคิ้วตีข้างเฮาหยิกคิ้วหยิกข้างจังซี่จังซี่นะเขาก็เซยอยู่ได้ทุกคน เซยอยู่ โอ้ยสภาพบ่เพื่อนบ่เนือนทั้งที่ซื่ออยู่บ่ฮึบ่อือซื่อๆอยู่แท้กับคนรู้จักกันใดเฮานี่ก็ไปผู้เดียวเออไปผู้เดียวหัวเดียวก็เทียมรีบไปพึ่งหมู่ไปเอาหมู่นะ ก็จะเข้าซ่องน้ำหมู่ก็แม่นไปเนาะเฮาก็อยากดังแต่ละคนเฮาก็อยาก YouTube มันก็ต้องมีหมู่มีพวกมันทุกคนว่าซั่นซะคือเพิ่นเว้าหั่นแหละ ไปหากาพ่อหมู่หลายกูหลายคนพวก <coughs> พวกหมู่ YouTube หาแล้ว หมู่ YouTube เฮาก็ลืมเพิ่นแน่บ่ลืมเพิ่นแน่แกนเพิ่นแน่ก็สุดท้ายก็ลืมเฮาจังถามเฮาบ่ลืมเฮาก็บ่ถามดอก <coughs> ก็เห็นเจ้าก็ถ่ายข้อยก็ถ่าย <coughs> ถ่ายในงานนั่นแหละ มีงานร้องเพลงงานอันแห่พระปกพระป่าหั้นนะ อันนี้นั่งเฮา เฮาเก็บกดไว้แต่หลายปีเลยทุกคนเฮาเลยมาเปิดเผยปีนี้ เฮาเก็บกดมาหลายปีแล้วได้สองปีสามปีแล้วแต่หากสิเว้าปีนี้ ทุ่งภูมิปากกระปุกเผาขวบผัว แล้วก็เฮาก็ไปพ้อแล้วเนาะในงานว่าเฮาก็เฮ็ดสิเฮ็ดสิเฮ็ดแบบนี้เฮ็ดไทเฮ็ดจังซี่ได้นะเขาก็ซื่อๆอยู่ แทนที่เขาก็สิถามว่าโตมากับไผอืมโตมากับผู้ใดเฮ้ยมันว่าแบบบ้านนอกบ้านนาเฮาเนาะแล้วว่าเจ้ามากับผู้ใดอีหมอ <laughs> เจ้ามากับไผกับอีหมอโตมากับไผอีหมอก็ว่าไปอืมเฮาก็ถามเฮาจุดได้คักๆนี่ดิซื่อๆอยู่เฮาหยิกคิ้วหยิกคางเฮ็ดจังได๋ซ้ำถามต่ออืมซ้ำหยิกคิ้วใส่ต่อแล้วเฮาถามน่ะมันเจ็บบ่นะตีว่าเฮาถามอันนั้นอันเฮาหยิกคิ้วใส่สินำเจ็บปวดบ่คือว่าบ่ตอบคือบ่ทักทายเฮาแน่ใบหน้าน่ะเชิดใบหน้าเขาเจ้าน่ะเฉยนิ่งเลยนิ่งนิ่งตรงเลยบ่มีฮึบ่มีอือบ่มีว่าอันสิว่าจากเพื่อนเพื่อนเฮาเลยบ่มีสิว่าอันอ่อนหวานกับเฮาเลยบ่บ่บ่หรือว่าเขาอันเขาหยิกคิ้วเขาเจ็บบ่เนาะเฮ็ดสิเฮาเฮางึกหัวสินะเฮาเฮาลึงเฮาเฮาลึงเฮาแก่แล้วก็ลึงหยิกหัวใส่นึกว่าเพิ่นสิยิ้มเช้าคืนน่ะบ่บาดนี่นะตะลีก็ยังถามอยู่ไดถามว่ายังไปถามเพิ่นโตมากับไผเขาก็บ่ตอบทุกคนป๊าดฉบับโพดโพแท้บ่ฉบัดยิ่งฉบัดเว้าว่ายิ่งซะยิ่งเลิศเลอเพอร์เฟกต์มั่นใจเสียเหลือเกินโอ้ยถามที่ก็สิตายย้อนว่าซั่นเนาะฉบัดยิ่งฉบัดเลอเพอร์เฟกต์กระเชิญสิได้ซอยอันใหญ่ส่ำชิ้นส่ำแขนนี่นาตาลีว่าย้านตายเลยซั่นซะว่าซั่นซะอืมยิ่งอันความยิ่งยังพมักถึงหน้ากล้องเฮาความยิ่งนั่นกระเชิญสิมีซอยส่ำแขนนาตาลีว่าป๊าดย้านนั่นผู้อยู่เมฆอ่อนพูนเฮาเก็บกดมาหลายปีเฮาหาก็สิเว้าทุกคนอยากเว้าอยากเว้าแต่มันบ่สมควรเว้าก็เลยสิเว้าถ้าทุกคนเว้าให้เว้าให้ เอฟ ซี ฟังถูกทุกคนซะอัน YouTube นั่นทุกคนเด้อย่านลื่นย่านเรือกันเด้อนางสิบอกทุกคนอืมถ้าบ่ย้านก็ย้านกระดกกระเดี้ยทั้งสิเว้าให้ให้ฮู้ให้ฮู้ให้แจ้งซะดอกแทนที่ก็ว่ามันสิเจ็บสิปวดจังถามเฮาก็บ่ไปนำดอกเนาะทุกคนอื้อหือแล้วก็บ่เข้ากลุ่มบ่เข้าแก้วนำดอกถามเฮาก็ถามแค่ความศรัทธาซื่อๆถามว่าหน้าพ้อกันหน้าต่อหน้าถามกันก็ถามความศรัทธาซื่อเฮาบ่ไปนำดอกเนาะทุกคนถ้าสิไปนำเฮาเฮาเบิ่งสีหน้าเขาเจ้าเฮาก็ฮู้แล้วว่าเขาน่ะบ่ต้อนรับเฮาเฮาหักเฮายังถามเขาอยู่เดะเฮายังไปถามเขาอยู่ในในฐานะที่ว่าคนเคยเห็นกันคนรู้จักกันว่าซั่นซะเนาะเคยเว้าเคยว่านำกันเคยรู้จักกันหั้นนะก็เลยตีคิ้วจังซี้แหละเขาก็บ่ได้ <laughs> บ่ได้เพื่อนบ่ได้ฮึบ่ได้อือแล้วเขาก็บ่ได้ถามมาคือว่าโตมากับไผเขาก็บ่ได้ถามเฮาป๊าดนาตาลีเขาเขาจะบ่เฮ็ดมั่นใจคักแต่เขาเฮ็ดแบบนิ่งๆแบบนิ่งๆแบบเลิศๆแบบเชิดเลยนะเฮาก็รู้แก่ใจเฮาเฮาเฮาหักถาม ก็ถ่ายไปแล้วถ่ายไปนำงานน่ะถ่ายไปถ้าไปอันหัวเดียวก็เตรียมรีบถ่ายเลาะนำเขาแหละ อืมหมู่ยิ้มหัวก็บ่ได้หัวก็อยู่ผู้เดียว ไปถ่ายถ่ายเขาก็อยู่เขาแล้วหักไปทุกคนว่าไปมากะตาสงสารเจ้าของได้ถ่ายเลาะเขาแห่แล้วก็ไปนำเขาแห่อั่นแห่แห่ แห่แห่รถแห่หั้นเด้เออไป ไปนำเขานะครับเขาก็อยู่แต่เขาเฮาก็อยู่ เขาก็อยู่แต่เขาเฮาก็บ่เข้าหาเขาเฮาก็รู้อยู่เขานั่น ลักษณะว่าเขามองข้ามนะทุกคนว่าซั่นซะ โอ้ยถามความเดียวเฮาก็ดีใจดอกคันแม่นถามเฮาก็บ่ไปนำดอก เออไปถ่ายรถแห่รถหยังรถแห่ แต่คราวนั้น บ่าวบอยเลาอั่น เลาให้ไปไปถ่ายคลิปนำกันเลาว่า ก็พอสิถามเลยตัวมากับไผสิเมือจักโมงสิไปจักโมง ไปฮอดไสสิเมือแล้วบ่มาผู้เดียวบ่หรือว่าแนวใด ก็ถามแหน่ถามปกหน้าเสียหญ้าปกขี้หมาแล้วก็แล้วดอกเนาะทุกคน อันนี้โอ้ยมั่นใจเสียเหลือเกินโอ้ย นางคิดว่าทุกคนเอาจังซี่ซะเนาะทุกคนเนาะ วันพระไม่มีวันเดียว เออ น้ำของขึ้นน้ำโขงน้ำของขึ้นเต็มพังมันยังบกทุกคนเอาจังซี่เนาะเออจังซั่นแหละจบ บ่ทันจบยังว่าบ่เบิด บาดนี้แหละไปพ้อเฮาจดได้เฮาเหลือใจแฮงเฮาเฮาจดไว้ ไปพ้ออยู่ อยู่ธนาคารบัดนี้ กลุ่มซุมนั่นแหละ ไปพ้ออยู่ธนาคาร เพิ่นก็ไปเปิดธนาคาร เอาเอาเงินดอลลาร์ เฮาน่ะไปเปิดธนาคารเอาเงินบาท ไปก็แทนที่สิถามเฮาก็บ่ได้ถามอยู่คนนั่งโต๊ะเดียวนั่งแถวเดียวกัน ก็เฮานี่แหละอันอัน อันถาม หน้าเฮานี่ตาบเล็กตาบคางถามได้ถามเขาเจ้านะ อันตัวได้อัน ตัวเปิดบัญชีหยังเฮาถามเขาก็ยุกๆยิบๆบ่อยากตอบเฮานะทุกคน อืมยุกๆยิบๆเป็นเออเฮาว่าได้ว่าเฮาได้ว่า ได้ว่าบ่มีความหมายและเขา <coughs> ได้ว่าบ่มีความหมายและบ่มีศรัทธาในในในตัวเขาหั้นนะทุกคน และได้ว่าบ่มีอัน <coughs> อิหยังบ่มีความจำเป็นกับเขาเขาก็ไปเว้ายุบๆยิบๆเว้านำเฮาแบบ เว้าแบบโอ้ยเว้าแบบอัน ปัดๆปายๆหั้นนะ ไปพ้อกันอยู่หั้น นาตาลีก็เลย ก็เลยบ่เปิดบัดนี้มันมันหลายคนเขาเจ้านั่นก็ชุมเฮาก็ออกมาให้เพิ่นเปิดถ้าชุมเปิดเฮาบ่เปิดเฮาก็ไปเปิดธนาคารใหม่เฮาก็บ่ได้สนใจ โพดโพเนาะคนเฮาสร้างบัดยิ่งยิ่งซะเหลือเกินยิ่งอยู่ดาวทุกคน ได้เฮ็ดช่อง ยูทูบ ก็ยิ่งอยู่ซ้ำเป็นดารา ส่ำเป็นดาราส่ำเป็นดา <coughs> ดาราแท้เขายังบ่ได้ยิงเด้อเนาะทุกคนเขาจับมือถือแขนเขายิ้มหัวนำประชาชนนำมันนำคนนำนำคนนำชาวบ้านชาวเมืองเขายิ้มเขาว่าดาราน่ะเขาบ่ได้โอ่งได้เนาะทุกคนเขาไปร้องเพลงอยู่นี่เขาไปออกงานออกการเห็นนี่เขาทักทายสบายดีดาราหั่นน่ะทุกคนนาลีขึ้นว่าจังซั่นเขาขออะไรขึ้นตลอดดาราเนาะอันนี้นะโอ้ยมันกลัวดาราอีกทุกคนเด้อได้เป็น YouTube ก็เทิดว่าสิเป็นอันก็เทิดว่าสิได้เป็นเจ้านายใหญ่ๆแฮงสิกระเต็กกว่านี้นาตาลีคือว่าจังซั่นช้างมันโปดโพงหมู่บักเตงเถอะบ่นาตาลียอมไอ้เฮาเก็บกดมาหลายปีเฮาเลยเว้าทุกคนเว้าซะดอกเว้าให้มันเจ๊งมันใส่ซะสางมันยิ่งซะบัดเลิศเลิศเพ้อเพ้อปีสางมันมั่นใจแท้ปะแล้วมันเห็นเฮาเพิ่นถามได้ซุมื้อนี่กะเฮายังคิดในใจเฮาแป้ววับแป้ววับอยู่หากเฮาบ่ปากแต่ใดมาเฮาเก็บกดในใจโอ้ยอีหมอพุ่นน่ะเวทนาก็ตะเฮิงนั่นยังงามคือเก่ายังคือเก่าเนาะเฮาพอจังว่าโอ้ยสะบัดปากหวานกุ่นเปรี้ยวแท้ๆอืมกูละจำแต่ข้าวมื้อนั้นจนมื้อนี้เฮาคิดในใจทุกคนจำเฮาจำได้เฮาเป็นคนจำจำแล้วมันเพราะว่าเฮาถามหมู่น่ะถามเฮาถามด้วยความหวังดีเนาะทุกคนถามตีคิ้วที่เฮางึกหัวนี่เด้เฮางึกใส่ในในฐานะที่ดีในฐานะหมู่เพื่อนเจอกันอยากทักทายเฮาก็คนเนาะเฮาก็คนคือกันกินข้าวพาหัวใจเขาก็กินข้าวพาหัวใจกันคนจะประเดกเก่งหน่อไม้คือกันคนเฮาทุกคนทักทายกันถามกันเฮาคิดว่าจังซั่นเนาะมนุษย์มนาหันใจร่วมกันในงานนั้นในงานเฮผาป่านั่นกับบ่อนนั้นเปิดบัญชีธนาคารหันใจรวมกันอยู่หันเปิดเอยืนยืนโฮยอยู่หันเฮาคิดว่าเฮาอยากถามว่ามนุษย์มนาถามกันคือสิบ่เจ็บบ่ปวดดอกเฮาว่าจังซั่นหั้นนะนาตาลีก็คิดว่าเขามีสร้อยเส้นใหญ่ส่ำนี้ล่ะวะเขาจังยิงอยู่เทิงดาวพุ่นทุกคนก็เสิร์สิเป็นอันเจ้านายใหญ่นายโตเป็นอันผู้รักผู้แรงใหญ่ๆน่ะโอ้ยนาตาลีว่าย้านว่าจักสิแม่นหยังโลดอืมเฮาอันเฮาก็กลับมานำทางก็คิดอยู่นะคิดเวลาขับรถมานำทางก็คิด <coughs> คิดฮอดไสแล้วบ่ฮอดไสเลยเฮาเป็นคนชั้นต่ำเขาเลยบ่อยากสนนำเฮามานำทางก็คิดคิดแบบว่าอืมบ่อยากไปอีกบัดนี้บ่อยากบ่อยากไปอีกนางว่าทางนั้นบ่อยากไปอีกแถวนั้นคิดว่ามันเป็นบ่อยากไปนะทุกคนบ่อยากพบอีกหั้นนะบ่อยากพ้ออีกช้างปันเป็นแนวนั้นโพดโพอันนี้เว้าให้ฟังทุกคนเป็น YouTube ก็ส่ำเป็นอันเจ้านายผู้หนึ่งส่ำเป็นหัวหน้านั่นอ่า หัวหน้าผู้หนึ่งหรือว่าใดๆส่ำเป็นเจ้า เจ้าอัน เจ้านายใหญ่ๆผู้หนึ่งว่าซั่นซะป๊าดโพดโพบักโมบักแตงยิ้มนำเฮาคำหนึ่งเฮาก็ดีใจดอกเนาะทุกคนคนเฮารู้จักกันคนเฮาลึงรู้จักกันแล่นแก่นกัน ป๊าดโตมันจ้ะเฮาก็มาคิด เออเฮาว่า เพื่อนบ้านกูก็อยู่แค่แม่น้ำคอง น้ำคองกู เฮาก็ขึ้นเห็นเห็นมันขึ้นอยู่แต่ละปีก็ขึ้นเต็มพังอันที่ว่าน้ำคองน้ำโขงน่ะขึ้นเต็มพัง มันก็บกเป็นเฮือนทุกคนยามเดือนนั้นยามมันนี่มันก็บกบกจนฮอดพู้น ฮอดนั่น ฮอดบ่ได้ปลูกผักปลูกหญ้าพู้นแหละบกลงบกลง เฮาก็มาคิดอีกว่าจั่งซี้ วันพระไม่มีวันเดียวว่าจั่งซี้ทุกคนคิดมานำทางนะ อีห่ามึงเอ้ยคันว่านานาตาลีว่า วันศีลบ่มีมื้อเดียวดอกคิดในใจ อืม คนเฮาเนาะทุกคนพูดผู้โมบักเตงคนเฮาก็เห็นว่าเฮาก็ ปุปุปุปูปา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 ก็ถามเฮาแหน่ทุกคนเออในฐานะคนเดียวกัน แล้วตุมากับไผเท่านั้นก็จบดอก แล้วสิไปทางไหนต่อบัดนี้ก็ถามมาเองหรือว่าแนวใดก็ว่าอันในฐานะสิว่าแห่ผ้าป่านำกันน่ะก็โอ้ยก็บ่ได้ถามเลยทุกคนเฮาก็เฮาก็นาทีก็ปึกแทนที่สิกลับมาก็บ่กลับได้ก็ยังถ่ายนำเขาน่ะถ่ายก็เขาบอกบ่จักนั่นจักปึก แทนที่ถ่ายจบคลิปแล้วก็สิมายังบ่ได้จบคลิปยังต่อเอาคลิปสองคลิปสามมานำเขาอยู่ แทนที่สิมาบัดนี้มาทุกคนมาได้ เฮาแบบว่าเฮาแบบว่า มันจะมันบ่แซ่บบ่นัวแล้วก็ มา ไปบอกบ่าวบอยแล้วเมื่อก่อนเด้อว่าจั่งซั้นเมื่อเฮาเมื่อก่อน เมื่อมาก็เป็นจั่งอันบ่คักก็เป็นอันบ่อยากไปเด้อคนบัดนี้นะ เป็นอะคือว่าบ่อยากไปบ่อยากพบอีกหั้นนะ อืมโพดโพอันน่าสิบอกทุกทุกคนเด้อคันว่าเห็น ยูทูบ อย่าองอย่าคุยเลยเด้อผู้ใดก็สำหรับมือใหม่นั่นอย่าองอย่าคุยหลายทักทายกันแหน่เนาะเพราะว่าจั่งซั้นหากเดี๋ยวนี้นางบ่ได้แคร์เลยทุกคนอยากองอยากองอยากอยากองก็องอยากคุยก็คุยนางบ่ได้สนใจอืม นางบ่ได้สนใจอยากองอยากองก็คุยอยากคุยก็คุยเพราะว่าทุกมื้อเราก็อยู่ผู้เดียวมาตลอดซั่นซะเนาะอยู่ผู้เดียวมาตลอด อืม ก็จนว่าได้อยู่ผู้เดียวตลอดก็เพราะว่าจั่งซี้ทุกคน ไปหาผู้ใดก็ <laughs> ไปหาผู้ใด เขาก็บ่ได้ยินเขาก็บ่ต้อนรับว่าซั่นซะไปหาผู้ใดเขาก็บ่ต้อนรับว่าซั่นซะก็ต้อนอยู่ดอกต้อนพอเปะๆบางๆเฮาก็รู้เบิ่งสีหน้าคนทุกคนเด้อไผสิบ่รู้ นับแต่คำเว้าคำจาเฮารู้เบิด นาตาลีรู้เบิด เฮาล่ะเก็บกดมาตายผ้าละปีนี้เพิ่งเฮาจดไว้อ่านเบิดแล้วบ่ จักฮอดไสเลย เออ ถูกบ่แล้ว เราอ่านถูกบ่แล้ว จดไว้หลายเด้กระดาษหนึ่งพู้น เราเก็บกดไว้แต่ละปี แต่ละปี เราเก็บกด เราจดไว้ เราว่า อะ จั่งซี้ มีมื้อหนึ่ง เราว่าวันศีลบ่มีมื้อเดียว น้ำขึ้นเต็มพาง น้ำในหนองก็ยังบกทุกคน นี่ เกี่ยวข้าวแล้วก็บกน้ำเนาะ คิดเบิ่ง อะ จั่งซั้นแหละเนาะทุกคนเนาะ แต่ก็น้ำหนองยังบกเป็น หากคือว่าล่ะเขาเจ้ามีสร้อยเส้นใหญ่เนาะ ส่ำพี้แล้วเขาจั่งยิงกะด้อกะเดี้ยทุกคน เว้าเสีย เว้าจั่งใดนะ อ่า เว้าจั่งใดนาตาลีก็บ่หนำใจ รีดใหญ่ ก็บ่ได้ใกล้บ่ได้ไกลได้ยืนเขา ยืนจั่งซี้แหละ ยืนจั่งซี้ ยืนนำกันถ่ายคลิปนะ โอ้ย ก็ซับปะกะโดกะเดี้ย หรือว่าเขาอั่น หรือว่า อืม หรือว่าเป็นนายในตัวบ่ หรือว่าแนวใดก็บ่รู้ มีคนท้วงนั่นนาตาลี เอฟ ซี เพิ่นทักมาว่า หน้าตาน่ะคือเบาบอย <laughs> จักแล้ว คือหรือบ่คือเราก็ ก็หน้าใหญ่ เลาก็หน้าใหญ่ บ่าวบอยก็หน้าใหญ่ เราก็หน้าใหญ่ทุกคน นอนหลายได้หน้าใหญ่บ่ได้ก็บ่รู้ แต่กี้ว่าสิใส่เสื้อสีดำ มาบังเอิญมาใส่เสื้อสีตายหมาด มาเข้ากับสีใบไม้ยามมื้อแลงทุกคน ว่าสิพาเว้าไปอั่นให้เขาช่วยเขาเจ้ามันเขาให้แล้วล่ะบ่จัก ขอโทษเด้อทุกคน ขอเว้า นางยัง นาง นางอยากขอเว้าเรื่องนี้มันอย่าติอย่าหิอย่าว่านางเด้อทุกผู้ทุกคน เอฟ ซี ทุกทุกคน นาตาลีอยากเว้าตั้งแต่หลายปีแล้ว เราจดไว้ได้เนี่ย จดไว้แต่หลายปีเลย ย้านลืม ตื่นมายามมื้อเช้า จั่งคิดตามใจ กูสิเว้าซะบ่ สิเว้าซะบ่ ก็บ่ ก็ ก็บ่เว้า จนฮอดมื้อนี้ละอดทนบ่ได้ก็เลยเว้าซะทุกคน สางปากกะโดกะเดี้ยนางขอเว้าซะ ไผอยากเว้าก็เว้า ไผอยากว่าได้ก็ว่านางขอเว้าทุกคน มันบ่สมควรทุกคน ถามเราแหน่นะทุกคน คนคือกัน มนุษย์มนาหันใจร่วมกัน มุนตาอยู่เมาเมาเฮาน่ะผู้เดียว ผู้เดียวเกียมหมู แกมหมูไปนำหมู่ อยากไปนำหมู่หั้นแหละว่าซั่นซะ คือไปเปิดบัญชีธนาคารนั่นก็พ้อเพิ่น โทรแซว แซว แซวว่าแซวอยู่ เพิ่นเขียนผิดเขียนถูกนะเพิ่นจด อืม จดผิดจดถูกท้าวนั่นนายนี่ เพิ่นเขาผัด เพิ่นเป็นผู้ชายเนาะก็เขียนนายเนาะ นายนั่นนายนี่ คันเราภาษาลาวก็ท้าว ท้าวนั่นท้าวนี่ เสียงหัวโตเพิ่นเขียนผิดเขียนถูกเขียนแซวๆอยู่ที่ว่าสมพอดี โอ้งคุยแล้วก็บ่ดีนะทุกคน บ่ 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 บ่ต้องโอ้งบ่ต้องคุย ถามทุกคน คนเราน่ะ ความดีความงามอยู่ในคำปากคำเว้าเด้อเนาะทุกทุกคน สำหรับไผคือกันพี่น้องทางลาว ถ้าได้เบิ่งได้ชมน่ะความดีความงามนั่น คำเว้าคำจาอยู่ในปากเจ้าของนี่เด้อ อย่าไปเว้า อย่าไปโอ้งอย่าไปคุย คนเราหมู่เพื่อนกันแต่ใดแต่ใดมากัน ส่วนหลายกันบ่อยากถามนะทุกคน เห็นหน้าเรา เห็นหน้าเราอยากหลบอยากลี้นะบ่อยากถามนะก็เลยว่า อืม เป็นหยังน้อว่าจั่งซั้น บ่ถามก็บ่เป็นหยัง ขอแต่ว่าอั่น อะขอแต่ว่าอันนี้นั่น เออนาตาลีเห็นผู้หนึงตัวนี้น่ะเห็นผู้หนึงอันนี้แต่ว่า เขาเคยเคยเคยเว้าเคยถามกันเนาะมีมื้อหนึงนาตาลีไปพ้อกับเจ้าผู้นี้เอาเว้าซะ เขาเจ้าละนอนอยู่ในเตียง นอนในแค่นอนในเตียงแหละ เฮาน่ะจักไปยังไปซื้อเครื่องซื้อของน่ะไปยังแหละ เขาก็ทันทีที่ถามว่าอันนี้เรื่องเรื่องของเจ้าเนาะอันบ่ต้องสนนะว่าได้ว่าแล้วว่าเลยได้ว่าแล้วว่าซะ เขาก็แทนที่จะว่าซื้อยังพี่ซื้อยังเอื้อย แทนที่ที่ถามเฮาเฮาก็ยืนน่ะเฮิงเฮิงน่ะยืนปังเฮิงเฮิงเขาก็มืนตา <laughs> เขาก็มืนนอนสิได้นอนเซยอยู่อันนั้นเรื่องของเรื่องของเขาเขามาถามกับเรื่องของเขาเขาก็สิเป็นคือเรื่องของเขาเขาแหละเนาะเขาก็บ่สนใจดอกหากแต่ว่า เฮาคือว่าในฐานะคนที่ฮู้จักกันหั้นนะเขาคือนอนเซยอยู่เลยเฮาปัดถามได้สำหรับนาตาลีปัดถามได้ อืมบ่ถามหน่อยก็ถามได้ถามถามเพราะมันคือถามเพราะเป็นศรัทธานะทุกคนคันว่าสิหยังก็เฮาเสียหญ้าปลูกขี้ม้าแล้วก็เลยถามเพราะซำจังซั้นหาถามพอแก้หน้าแล้วก็จบดอกคนเฮาทุกคนอันใดเขาก็ฮู้อยู่คนเฮาน่ะทุกคนเลยเบิ่งเบิ่งเบิ่งในฐานะคนน่ะเบิ่งสีหน้ากับเบิ่งเบิ่งใบหน้าเบิ่งสีหน้าเฮาเบิ่งรวบเฮาเบิ่งรวบรวมหั้นนะเบิ่งวาดภาพไปฮู้เบิด ทุกคนเลยบัดนี้เฮาสิมาสรุป สรุป กา สรุปแนวใด สิสรุป มาในพวกเพิ่นที่ยิ่งพวกเพิ่นที่เลิศเลอเพอร์เฟกต์นะ ก็ธรรมดาซุมื้อทุกคนธรรมดาสามัญนั่นแหละครับว่าธรรมดาสามัญยิ่งได้ก็บ่ดีเลิศเลอเพอร์เฟกต์ได้ก็บ่ดี มันบ่ดีทุกคน ยิ่งได้ก็บ่ดีเลอเพอร์เฟกต์เลยเลิศเลอเพอร์เฟกต์แล้วก็บ่ดีเขาก็เจ้าก็ธรรมดาพออยู่พอกินอะไรธรรมดา สางบักกะโพกกระโดด กระพูดกระพูกระโดดกระเดียจักมุกจักเวลาเลยอ้า พ้อกันใหม่ทุกคน ขอบคุญคุณหลายๆมันนี่มาจม สบายดีบัดดีค่ะจนว่ายี่สิบนาทีจนว่ายี่สิบนาทีสบายดีบัดดีค่ะไปแล้วเขาสิด่าหัวเขาถ่ายให้เขาอยู่